เมืองนิทานสระมหัศจรรย์ สระแปลงร่าง สระหายตัว สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่เมืองนิทานของพี่นางฟ้า มีนิทานมากมายให้น้องๆได้ฟังกันอย่างเพลิดเพลิน ตอนที่แล้ว น้องๆฟังนิทานสระอะไปแล้ว คราวนี้พี่นางฟ้าก็มีสระมหัศจรรย์ตัวที่สองมาฝากน้องๆค่ะ แต่จะเป็นสระอะไรนั้นต้องไปติดตามกัน แต่ดูอย่างเดียวไม่ได้นะคะ น้องๆต้องจดจำคำศัพท์ วิธีการอ่านและการเขียนให้ถูกต้องด้วย เพราะในช่วงท้าย พี่นางฟ้าจะมีคำถามมาถามน้องๆด้วยค่ะ ซึ่งถ้าตอบถูก พี่นางฟ้ามีรางวัลให้ด้วยนะคะ น้องๆพร้อมที่จะฟังนิทานของพี่นางฟ้าหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลย เรื่องที่สองสระเอะ สระเอะเป็นสระเสียงสั้น ประกอบด้วยสระสองตัว คือสระเอ และสระอะ โดยสระเอ เขียนไว้ข้างหน้าพยัญชนะต้น และสระอะ เขียนไว้ข้างหลังพยัญชนะต้น เมื่อมีตัวสะกด สระอะ จะแปลงร่างเป็นไม้ไต่คู้ เขียนไว้ข้างบนพยัญชนะต้น ตัวอย่างคำสระเอะ กอ เอะ เกะ ปอ เอะ เปะ ลอ เอะ เละ ตอ เอะ เตะ เมื่อมีตัวสะกด สระอะ จะแปลงร่างเป็นไม้ไต่คู้ ดอ เอะ กอ เด็ก ปอ เอะ ดอ เป็ด หอ เอะ ดอ เห็ด ขอ เอะ มอ เข็ม ลอ เอะ บอ เล็บ เรามาฟังนิทานสระเอะกันนะคะ นิทานสระเอะ หนูเล็กเด็กดี วันเพ็ญเดือนเจ็ด มีเป็ดออกไข่ หนูเล็กเต็มใจ เก็บไข่มาดอง ไข่เค็มรสเด็ด ไม่เผ็ดน่าลอง ไข่แต่ละฟอง ต้องต้มให้ดี แม่ทำแกงเห็ด ใส่เมล็ดผักชี เคล็ดลับเรื่องนี้ มีเด็กสนใจ พี่ล้างเกล็ดปลา นำมาตากไว้ ประดิษฐ์กล้วยไม้ ขายได้ราคา หนูเล็กอยู่บ้าน เบิกบานหรรษา ทุกคนเมตตา สามัคคีกัน มาทบทวนความรู้เรื่องสระเอะกันอีกครั้งนะคะ น้องๆสังเกตเห็นสระเอะที่สระอะแปลงร่างเป็นไม้ไต่คู้จากนิทานเรื่องหนูเล็กเด็กดีบ้างหรือเปล่าคะ จำได้ไหมเอ่ยว่ามีคำไหนบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ เพน พอเอะยอเพน เจ็ด จอเอะดอเจ็ด เป็ด ปอเอะดอเป็ด เล็ก ลอเอะกอเล็ก เต็ม ตอเอะมอเต็ม เก็บ กอเอะบอเก็บ เค็ม คอเอะมอเค็ม เด็ด ดอเอะดอเด็ด เผ็ด ผอเอะดอเผ็ด เห็ด หอเอะดอเห็ด เมล็ด มอลอเอะดอเมล็ด เคล็ด คอลอเอะดอเคล็ด เด็ก ดอเอะกอเด็ก เกล็ด กอลอเอะดอเกล็ด มีใครจำได้ทั้งหมดบ้างเอ่ย เก่งมากค่ะ ตอนนี้ได้เวลาตอบคำถามของพี่นางฟ้าแล้วล่ะค่ะ ข้อ 1 รูปในข้อใดเป็นรูปสระเอะ ก ขอ คอ เริ่มจับเวลาค่ะ ถ้าน้องๆตอบข้อขอไข่ ถูกต้องค่ะ รับดาวไป1ดวง แต่ถ้าตอบข้ออื่นไม่ต้องเสียใจนะคะ ลองทำข้อต่อไปดู ข้อ 2 สระเอะเป็นสระเสียงใด ก สระเสียงสั้น ขอ สระเสียงยาว คอ สระเสียงสูง เริ่มจับเวลาค่ะ ถ้าน้องๆตอบข้อกอไก่ ถูกต้องค่ะ รับดาวไป1ดวง แต่ถ้าตอบข้ออื่นไม่ต้องเสียใจนะคะ ลองทำข้อต่อไปดู ข้อ 3 สระเอะ เขียนไว้ส่วนใดของพยัญชนะ ก สระเออยู่ข้างหน้า สระอะอยู่ข้างหลัง ขอ สระอะอยู่ข้างหน้า สระเออยู่ข้างหลัง คอ ทั้งสระเอและสระอะอยู่ข้างหน้า เริ่มจับเวลาค่ะ ถ้าน้องๆตอบข้อกอไก่ ถูกต้องค่ะ รับดาวไป1ดวง แต่ถ้าตอบข้ออื่นไม่ต้องเสียใจนะคะ ลองทำข้อต่อไปดู ข้อ 4 เมื่อสระเอะมีตัวสะกด จะแปลงร่างเป็นรูปใด ก สระเอกับไม้ไต่คูขอ สระเอกับไม้หันอากาศ คอ สระเอกับไม้ตรี เริ่มจับเวลาค่ะ ถ้าน้องๆตอบข้อกอไก่ ถูกต้องค่ะ รับดาวไป1ดวง แต่ถ้าตอบข้ออื่นไม่ต้องเสียใจนะคะ ลองทำข้อต่อไปดู ข้อ 5 คำในข้อใด มีคำที่เป็นสระเอะแปลงร่างกอไก่ เละเทะ ขอไข่ เกะกะ คอควาย แม่เหล็ก เริ่มจับเวลาค่ะ ถ้าน้องๆตอบข้อคอควาย ถูกต้องค่ะ รับดาวไป1ดวง สรุปคะแนนสิคะ ใครได้ดาวครบ5ดวงบ้างเอ่ย เก่งมากเลยนะคะ ซึ่งรางวัลที่พี่นางฟ้าจะให้ก็คือ แตนแตนแตน ไข่เป็ด7ฟองค่ะ ก่อนจากกัน เรามาทบทวนความรู้ด้วยเพลงสระเอะแปลงร่างกันนะคะ สระเอะ สระเอะ ประกอบด้วยสระสองตัว เออยู่หน้า อะอยู่หลัง ไปด้วยกันพยัญชนะอยู่กลาง เกะเจเปะ ออกเสียงเอะ แต่ชักเอะเมื่อมีตัวสะกด อะเปลี่ยนไป แปลงร่างเป็น ไม้ไต่คูไปในพริบตา เก็บเจ็ดเป็ดมีตัวสะกด เก็บเจ็ดเป็ดมีตัวสะกด อะเลยแปลงร่าง เป็นไม้ไต่คู สระเอะสระเอะ ประกอบด้วยสระสองตัว เออยู่หน้า อะอยู่หลัง ไปด้วยกันพยัญชนะอยู่กลาง เกะเจเปะ ออกเสียงเอะ แต่ชักเอะเมื่อมีตัวสะกด อะเปลี่ยนไป แปลงร่างเป็น ไม้ไต่คูไปในพริบตา เก็บเจ็ดเป็ดมีตัวสะกด เก็บเจ็ดเป็ดมีตัวสะกด อะเลยแปลงร่าง เป็นไม้ไต่คู สนุกกันไหมคะ อย่าลืมไปหัดร้องกันให้ขึ้นใจ แล้วพบกับพี่นางฟ้าได้ใหม่ ในนิทานสระมหัศจรรย์ สระแปลงร่าง สระหายตัวเรื่องต่อไปนะคะ เมืองนิทานสระมหัศจรรย์ สระแปลงร่าง สระหายตัว